เฟซปลอมเฟซผี ก็มีประโยชน์นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเฟซปลอมเฟซผีพวกนี้มันมีประโยชน์อย่างไรครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูก่อนนะครับว่าเรารู้ได้อย่างไรว่าเฟซที่คนเขาแอดมาหาเราเนี่ยเป็นเฟซปลอมเฟซผีนะครับ ก็กดไปที่คำขอเพิ่มเพื่อนนะครับ กดเข้าไปเช็คดูก่อนครับ เห็นไหมครับ มีเพื่อนแค่ 815 คน แล้วก็ ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับ ในหน้าเพจของเขา มีแต่รูปโปรไฟล์เท่านั้นเอง แสดงว่าอันนี้เป็นเฟซปลอมครับ แต่การมาขอเป็นเพื่อนกับเราแบบนี้ก็มีประโยชน์นะครับท่านผู้ชม เราไปดูที่ หน้าเฟซของเรานะครับ ผู้ติดตาม เห็นไหมครับ พอเขามาขอเพิ่มเราเป็นเพื่อนเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่กดยอมรับนะครับ เขาจะกลายเป็นผู้ติดตามเราโดยอัตโนมัติ